สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ซีรีส์เกาหลีที่พลาดไม่ได้เลยตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่อง When the Phone Rings บอกเล่าเรื่องราวของโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีแพ็กซาออน รับบทโดยยูยอนซอก และภรรยาของเขาล่ามภาษามือฮงฮีจู รับบทโดยแชซูบิน ที่ทำข้อตกลงแต่งงานกันด้วยเหตุผลทางการเมือง ตลอดระยะเวลาที่ใช้ชีวิตแต่งงานกันมานานกว่า สาม ปี พวกเขาแทบจะไม่สื่อสารและไม่เคยแสดงความรักต่อกันแม้แต่น้อย ทว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่จู่ๆวันหนึ่งก็มีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรเข้ามาข่มขู่เขาว่าภรรยาถูกลักพาตัว ปลายสายโทรศัพท์ลึกลับนี้ได้นำพาความผกผันมาสู่คู่แต่งงานคู่นี้ให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในซีรีส์นะคะ แม่ของนางเอกนะคะ เป็นเมียคนที่สองของประธานบริษัทสื่อยักษ์ สื่อใหญ่ แม่เนี่ยเป็นสาวร้องเพลงในไนท์คลับนะคะ แล้วก็มีลูก ก็คือนางเอกนะคะ แล้วก็เมียหลวงของประธานเนี่ยก็ได้เสียชีวิต แม่ของฮีจูเนี่ยก็เลยได้ขึ้นมาเป็นเมียหลวงแทนค่ะ นางเอกเนี่ยก็เป็นลูกเลี้ยงของท่านประธานบริษัทสื่อใหญ่ ครอบครัวนางเอกนะคะ เกิดอุบัติเหตุ โดยพี่สาวไม่แท้ของนางเอกนะคะ ชื่อฮงอินอาเนี่ยกลายเป็นคนหูหนวกค่ะ ส่วนน้องชายเนี่ยก็ได้เสียชีวิต นางเอกเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ปกติอยู่คนเดียวค่ะ แม่เนี่ยก็กลัวว่าจะถูกเกลียดถูกขับไล่ ก็เลยบังคับให้นางเอกเนี่ยไม่ต้องพูดอีกเลย ให้ทุกคนเนี่ยคิดว่านางเอกเนี่ยตกใจกับเหตุการณ์ ก็เลยพูดไม่ได้ มันก็เลยคล้ายๆกับโรค selective mutism ค่ะ หรือการไม่ยอมพูดในบางสถานการณ์ ซึ่งเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับโรคนี้กันค่ะ โรคนี้นะคะ เป็นภาวะทางสุขภาพจิตที่คุณเนี่ยไม่สามารถพูดในบางสถานการณ์ได้ เนื่องจากความกลัวหรือความวิตกกังวล อาการนี้นะคะมักเกิดกับเด็กเล็ก แต่ก็อาจเกิดกับวัยรุ่นและก็วัยผู้ใหญ่ได้เช่นกัน อาการและก็สาเหตุนะคะ อาการต่างๆเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบค่ะ บางคนเนี่ยก็ไม่สามารถพูดได้เลย หรือเกือบจะพูดไม่ได้ บางคนเนี่ยก็สื่อสารได้น้อยลงหรือสื่อสารได้จำกัดสาเหตุนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ไม่สามารถอธิบายได้ทั้งหมดว่าเหตุใด selective mutism เนี่ยจึงเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็สงสัยว่าปัจจัยที่เป็นไปได้ก็อาจมีหลายประการที่ทำให้เกิดนะคะ ก็จะได้แก่ภาวะสุขภาพจิตอื่นๆก็เช่นโรควิตกกังวล โรคกลัว โรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์สะเทือนขวัญค่ะ โดยนางเอกนะคะก็จะเข้าข่ายสาเหตุนี้ค่ะ แล้วก็ประวัติครอบครัวหรือพันธุกรรม โรควิตกกังวลนะคะ สามารถถ่ายทอดพันธุกรรมได้ ผู้ที่เป็นโรค selective mutism เนี่ย มีแนวโน้มที่จะมีญาติสายตรง พ่อแม่พี่น้องหรือลูกเป็นโรค selective mutism หรือวิตกกังวล มากกว่าคนอื่นๆค่ะ แล้วก็สภาพสังคมเนี่ยความผิดปกติในการสื่อสาร ส่วนวิธีการรักษานะคะ การรักษาเนี่ยก็อาจจะช่วยลดความรุนแรงแล้วก็ความถี่ของอาการได้ แต่หากตรวจพบแล้วก็รักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอาการต่างๆก็จะอาจหายไปหมด วิธีการรักษาที่พบบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะมีการบำบัดสุขภาพจิต การบำบัดการพูด ใช้ยารักษา แล้วก็ยาที่ใช้รักษา selective mutism ที่พบบ่อยที่สุดก็คือยาต้านการดูดซึมเซโรโทนินแบบเลือกสรร ยาเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้รักษาภาวะซึมเศร้า แต่ก็ยังสามารถรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความวิตกกังวลได้ เช่น selective mutism แล้วก็ยาอื่นๆเนี่ยก็อาจจะช่วยได้เช่นกันค่ะ ก็ต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในซีรีส์เนี่ยนางเอกเนี่ยปกติค่ะ แต่ว่าต้องกลายต้องแกล้งกลายเป็นคนพูดไม่ได้ตามแม่สั่งค่ะ อยากรู้ว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ทุกคนคิดว่าใครก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยค่ะ ก็แอดก็กำลังดูอยู่ค่ะ ดูแล้วก็อยากมีแพซออนเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคน แรกๆเนี่ยก็ไม่รัก หลังๆคือหมาโบมาก ฟินค่ะทุกคน ไม่รักแบบใด ห้องนางเอกนะคะ คือ master bedroom ค่ะ ห้องนอนพระเอกก็คือเล็กนิดเดียว สามปีที่แล้วเขาไปทำอะไรกันอยู่ค่ะทุกคน รับชมซีรีส์แล้วก็ไปเชียร์ความรักของทั้งสองคนเนี่ยได้ทาง Netflix นะคะ วันนี้ก็ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆมาชมกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย